5 อันดับแบรนด์ชาชื่อดังที่ทุกคนควรไปลอง อันดับที่ 1 กูโรตีชาชัก กูโรตีชาชักเปิดร้านครั้งแรกในปี 2561 โดยเริ่มต้นจากร้านขายโรตีและชาชักในย่านต่างๆของกรุงเทพ และต่อมาได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจนขยายธุรกิจไปยังหลายพื้นที่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ อันดับที่ 2 คามุคามุ คามุคามุเปิดร้านครั้งแรกในปี 2560 โดยเริ่มต้นจากการเปิดร้านขายเครื่องดื่มชาและกาแฟที่มีเอกลักษณ์ และได้ขยายธุรกิจอย่างรวดเร็วในภายหลัง จนกลายเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในตลาดเครื่องดื่มไทยค่ะ อันดับที่ 3 ชาอเมซอน คาเฟ่อเมซอนเปิดครั้งแรกในปี 2542 โดยเริ่มต้นจากการที่ร้านเปิดในสถานีน้ำมัน ปตท. ต่อมาได้ขยายสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นแบรนด์กาแฟที่มีชื่อเสียง และเป็นที่นิยมในประเทศไทยค่ะ อันดับที่ 4 ชาตรามือ ชาตรามือเปิดครั้งแรกในปี 2542 โดยเริ่มต้นจากการเปิดร้านชาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และได้ขยายธุรกิจไปอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในตลาดเครื่องดื่มชาในประเทศไทยค่ะ อันดับที่ 5 ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน แบรนด์ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน เริ่มเปิดครั้งแรกในปี 2563 ค่ะ โดยมีแนวคิดการนำเสนอชาเย็นที่หลากหลายรสชาติ และคำนึงถึงความคุ้มค่าในการให้บริการแก่ลูกค้าค่ะ